สวัสดีเพื่อนๆทุกคนพบกับผม MIKZONE กับเกม The Dungeon Naheulbeuk The Amulet of Chaos <laughs> ชื่อเกมซะแบบไม่รู้จะออกเสียงถูกหรือเปล่าแต่ว่าก็ประมาณนั้นแหละ คือเกมนี้เป็นเกมที่ จะเน้นเป็นการเล่าเรื่องว่าอยู่ใน dungeon มันมีอะไรบ้าง ซึ่งเกมนั้นจะมีตัว DLC หรืออะไรเพิ่มขึ้นมาอีกแต่ส่วนตัวแล้วในคลิปนี้ของผมมีเฉพาะตัวหลักเท่านั้นเพราะว่าตอนทำคลิปอยู่ DLC มันยังไม่มา แต่ว่าพอทำเสร็จแล้ว DLC มันมา ซึ่งผมก็ไปเล่นเกมอื่นแล้ว มาดูกันว่าเกมจะมีอะไรบ้าง ซึ่งเกมนั้นก็จะมีตัวละครมาให้ตั้งแต่เริ่มต้นเลย แล้วก็จะมีรับสมัครแค่ครั้งหรือ2ครั้ง ซึ่งตัวที่ไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องนั่นแหละว่าจะเอาพระหรือ เอาพวกอะไรพาลาดินอะไรประมาณนั้นแหละจำได้ว่ามันมีเพิ่มขึ้นมาแค่ประมาณครั้งหรือ2ครั้ง ส่วนตัวหลักก็คือเราจะไม่สามารถ ทิ้งหรืออะไรมันได้ มันจะมีทั้งโจร อัศวิน คนแคะอะไรประมาณนั้น เกมก็จะเน้นไปการทำ combo หรือแบบว่า มันก็จะมีอุปกรณ์ที่เวลาเราไปสู้ เวลาเราทำ quest ได้เงินมาซื้อของ ได้ EXP มีสถานที่ต่างๆ คือเกมแบบผมจะบอกว่ามันดีหรือเปล่า มันก็ดีนะภาพมันก็สวยแต่ว่า มันรู้สึกยังไงไม่รู้แต่ว่ามันดีไหมมันก็จะเล่นจบอะมันก็โอเคไง ส่วนตัวแล้วก็เนี่ยเห็นไหมมันก็จะได้ของมันสนุกตรงที่ว่ามันได้ของแล้วก็พอเลเวลเพิ่มขึ้น มันก็จะมีแบบว่าให้มาอัพความสามารถว่า คุณจะเอาอะไร ส่วนปริศนาเกมนี้บอกเลยว่า มันค่อนข้างแบบยุ่งยากนะ มันบางทีแบบผมไม่ค่อยเข้าใจกับปริศนามันสักเท่าไหร่ ซึ่งมันไม่ใช่แบบที่เราคิดนะบางทีอะ แล้วก็ dungeon เนี่ยก็คือตามสถานที่คือเขาใส่ใจรายละเอียดดีอะแบบว่ามันไม่ได้มีบทบาทอะไรแต่ว่า สภาพแวดล้อมคุกอะไรอย่างงี้มันก็จะโอเคหน่อย ก็จะมีพวกที่สามารถซื้อของได้ ส่วนคนนี้ก็จะให้การตีดาบกับเรา ก็ไม่ได้เกี่ยวกับการตีดาบอะไรหรอกคือมันซื้อขายได้นั่นแหละ พวกชุดอาวุธสร้อยคอหรือประดับอะไรต่างๆก็ตามแต่ไม่ใช่ว่าตัวไหนก็ใส่ได้ มันจะเป็น เฉพาะอะมันเฉพาะบางอย่างแล้วก็อัพความสามารถเพื่อ ไปเจออะไรต่างๆ แบบอันนี้ก็คือผมไม่รู้อะไรคือผมโยกมันหมดทุกอัน เรียบร้อยเป็นไงเรา ไม่รู้ครับ <laughs> แล้วก็เกมมันก็จะมีตัวละครแบบว่าลับไม่เชิงลับหรอกแบบว่าให้เราไปตามหาทำ quest ต่างๆ ซึ่ง quest ก็ทำง่าย วิธีเปิดประตูเขาก็สุดจะล้ำหน่อย คือคนแคะเท่านั้นที่จะเข้าได้ แต่วิธีการเข้ามันก็ประมาณนี้แหละ คือแบบกระโดดกระแทกให้พอดีตัว โอ้โหแบบอะไรมันจะขนาดนั้นวิธีการเปิดประตูของคนแคะ อันนี้คือ dungeon ของคนแคะพอลงไปเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวมันจะมีบันไดให้เองแล้วกัน ส่วนวิธี skill อะไรต่างๆ นี่คือเป็นอะไรที่สุดยอดมาก แรกๆนี่บอกเลยอาจจะเบื่อไปก่อน แต่พอเล่นไปเรื่อยๆ skill มันค่อนข้างจะเริ่มล้ำมันจะแจ่มมาก มันจะเท่มาก มันจะหมู่ มันจะแรง โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไง คือ skill แต่ละตัวนี่ต้องมาพิจารณาเลยว่า จะเล่นสายไหนดี แบบโจรนี่ปา smoke ดีไหม หรือจะ debuff ให้เขาช้า หรือเสีย AP อะไรเงี้ย โอ้โห แบบ มันยากอะที่จะเข้าใจแบบว่าเกมต้องแบบทำความเข้าใจเยอะอะไม่ใช่ทำความเข้าใจกับเกมนะ ต้องทำความเข้าใจกับตัวละครที่ เรามีด้วยมี 7-8 ตัวอะไรงี้คือเวลาสู้นี่คือ ทั้ง 7-8 ตัวของเรานี่คือจะลงไปสู้กันทั้งหมดเลย หากเราเข้าใจ skill ของตัวละครนั้นๆว่ามันมีผลขนาดไหน แล้วก็ skill ติดตัวมันดียังไงนี่คือมันจะดีมาก แล้วก็สุดท้ายก็จะเจอบอสไปเรื่อยๆ บอสนี่จะให้ค่าประสบการณ์ที่สูง และที่สำคัญได้ทั้งเงินและของที่ดีมาก ซึ่งจากบอสนี่บอกเลยว่าของนี่แบบแค่ชิ้นเดียวนี่แบบทั้งจบเกมได้เลยเห็นไหม แบบได้ดาบเนี่ยอย่างแจ่มอย่างเด็ด แล้วก็ส่วนยานี่ผมไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่ คือยามโอ้โหแบบ มันเยอะเกินน่ะ นี่ skill turn แรกชาร์จ turn ถัดไปถ้าศัตรูยังอยู่ก็จะฟันเนี่ยบอกเลยอย่างแรงนะ แต่ว่า turn แรกชาร์จ ถ้า turn ถัดไปแล้วศัตรูไม่อยู่นี่คือฟันไม่โดนนะกลายเป็นวืดเลย และเกมนี้สามารถฟันหรือตีพวกตัวเองได้ บางทีเรากดคลิกผิดนี่โอ้รู้เรื่องเลย นี่ปริศนานี่แหละคือสิ่งที่ต้องการลุมมาเยอะๆ จะได้ของเยอะๆ การที่มี monster เกมนี้ไม่แนะนำให้หนี ถ้าเจอให้สู้มันซะ แล้วก็ปริศนานะ ปริศนาเนี่ย จริงๆเขาก็มีเฉลยแหละ แต่ว่าบางทีมันก็ยุ่งยากไปหน่อยปุ๊บแม่งหาดูบทสรุปจบๆไปเลย ก็ประมาณนั้นแหละ แล้วก็มาเอาของนะ คือสิ่งที่ทำเมื่อกี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ เพราะบางทีมันเป็น dungeon ลับเนี่ย เราจะต้องไปหาของซึ่งผมชอบทำอะไรประมาณนั้นอยู่แล้วไง ซึ่งบอกเลยว่า dungeon ลับหรือบอสลับนี่โหดกว่าบอสตามเนื้อเรื่องเลย เดี๋ยวผมจะจัดให้ดู คือมันแรงจัดๆเลยเนี่ย อันนี้คือบอสลับปิดท้ายด้วยการสู้แบบนี้แบบ ฉบับเต็มๆหน่อยเพราะว่าทั้งคลิปมายังไม่มีการต่อสู้ให้ดูสักเท่าไหร่ คือบอสลับตัวนี้บอกเลยว่าโหดมากๆ คือไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหรอกถ้าเราไม่สู้กับมันก็ไม่เป็นไร แต่ผมจะสู้ให้ดูแล้วกัน ตอนแรกผมก็ว่าอยู่เอ๊ะไอ้นี่มันมายืนทำไมวะอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือการตั้ง Overwatch อันนี้ก็แปลว่าเมื่อมีศัตรูเคลื่อนที่ปุ๊บมันจะทำการโจมตี แล้วมันก็จะเสกลูกน้องมาเรื่อยๆ คือมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ส่วน skill นักเวทคนนี้ก็คือมันจะสุ่มลูกไฟเนี่ย ประมาณ 4-5 ลูก โดนทุกตัว แต่ก็จะมีโอกาสวืดด้วย ส่วนเอลบอกเลยว่าผมเก็บไว้ฮิว นี่ดูพลังบอสมั่ง นี่ปล่อยไฟแรงนะ บอสนี่ให้ความถึกและทนมากเลย ตี200ยังไม่รู้สึกว่ามันจะใกล้ตายเลย ส่วนพีทที่ได้มานี่คือเอามาฮิวเป็นหลัก สามารถฮิวหมูได้นะ อันนี้คือวิธีการฮิววิธีหนึ่งนักเวทคือดูดพลังเวทเนี้ย นี่เอลฮิวเห็นไหม เอามาฮิวดีกว่า คือมันฟันเบาเอลอ่ะ จริงๆมันขึ้นอยู่กับ การอัพ skill มาทั้ง skill ติดตัวและ skill ที่อัพมา เพราะว่า skill เวลาอัพมาปุ๊บมันจะต้องเลือกระหว่างสายซ้ายหรือสายขวาอะไรประมาณนี้ แล้วบอสมันก็จะเสกลูกน้อง ไม่ใช่เสกหรอก มันจะเรียกลูกน้องมาเรื่อยๆ ลูกน้องถ้าเราไม่ตีลูกน้องมันก็จะตีเราแล้วตีแรงด้วย ยิ่งอยู่นานมันก็จะพาลูกน้องมาเยอะ อันนี้คือวิธีการต่อสู้ของผมแล้วกัน นี่ กระแทกลูกน้องไปก่อนให้ล้ม แล้วก็ฮิวหมูนี่เต็มเลย ไม่ว่าจะเป็น monster ที่อยู่รอบๆก็ได้เหมือนเป็นการฮิวที่แบบไม่ได้สนเลยว่ามิตรหรือศัตรู ฟันครั้งที่สอง ครั้งที่สามเลือดเหลือเท่าไหร่300ไปปลายๆนี่ใช่ว่าพระจะสามารถฮิวอย่างเดียวนะ เวทก็ใช้ได้ เพราะว่าผมอัพมา แต่ว่าไม่แรงหรอกไม่คุ้มเลย เป็นยังไงบ้างครับกับเกม The Dungeon Naheulbeuk The Amulet of Chaos โอ้ชื่อเกมซะแม่ง สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไรเกมนี้ถ้าใครสนใจก็หามาเล่นกันได้มี DLC ให้ด้วย สวัสดีครับ